นักวิทยาศาสตร์เมื่อไปสุดทางมักจะกลับมาพบธรรมะ และนี่คือเรื่องจริงของบิดาชิปที่พบธรรมะ Federico Faggin บุคคลที่โลกยกย่องว่าเป็นบิดาของไมโครโปรเซสเซอร์ ในปี 1971 เขาสร้าง Intel 4004 ชิปคอมพิวเตอร์ตัวแรกของโลก แต่ทราบไหมครับว่าหลังจากที่ได้รางวัลเกียรติยศมากมาย ฟาจินกลับทิ้งทุกอย่างมาตั้งคำถามใหม่ จิตสำนึกคืออะไร สมองสร้างจิต หรือจิตสร้างสมอง หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เขาใช้เวลา 20 ปีศึกษาเรื่องนี้จนได้คำตอบที่ทำให้ต้องตะลึง สมองไม่ได้สร้างจิต แต่จิตต่างหากที่ใช้สมองเป็นเครื่องมือ ลองจินตนาการดูนะครับ เหมือนกับชิปที่เขาสร้าง มองจากภายนอกเห็นแค่แผ่นซิลิคอนดำๆ แต่ข้างในมีโลกดิจิทัลที่ซับซ้อนที่สร้างทุกอย่างที่เราเห็นบนหน้าจอ โลกที่เราอยู่ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราเห็นเป็นแค่พื้นผิว ความจริงอยู่ในจิตสำนึก และนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมา 2,500 ปีแล้ว มโนปุพพังคมาธัมมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า ขันธ์ห้าของศาสนาพุทธมีแค่รูปที่เป็นโลกภายนอก อีก 4 ขันธ์ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ล้วนเป็นเรื่องของจิต นิพพานไม่ใช่สถานที่ที่ต้องไปหา แต่เป็นสภาวะจิตที่พ้นทุกข์ บิดาของชิปที่เปลี่ยนโลกภายนอก กลับมาบอกว่าต้องเปลี่ยนที่ใจ นักวิทยาศาสตร์ระดับโลกอีกหลายท่าน เมื่อไปถึงจุดสูงสุด ต่างกลับมาพบธรรมะ แล้วท่านล่ะ พร้อมจะมองเข้าไปข้างในแล้วหรือยังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่หลายท่านอาจจะไม่เชื่อ เรื่องของชายคนหนึ่งที่เคยสร้างเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลก แต่กลับมาค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราต่างหาก ชายคนนี้มีชื่อว่า Federico Faggin นักฟิสิกส์และวิศวกรชาวอิตาเลียนอเมริกัน ที่หลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่ผมรับรองว่าทุกท่านกำลังใช้สิ่งประดิษฐ์ของเขาอยู่ทุกวัน ฟาจินคือผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาของไมโครโปรเซสเซอร์ เขาเป็นผู้ออกแบบคอมพิวเตอร์ชิปเชิงพาณิชย์ตัวแรกของโลก Intel 4004 ในปี 1971 ลองจินตนาการดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือที่ท่านถืออยู่ คอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้ดู YouTube หรือรถยนต์ ตู้เย็น แอร์ ทุกอย่างที่มีชิปอยู่ข้างใน ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากนวัตกรรมชิ้นนี้ของฟาจินทั้งสิ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดในวงการเทคโนโลยี ได้รับรางวัลมากมาย ซึ่งรวมถึงเหรียญเกียรติยศด้านเทคโนโลยีแห่งชาติของสหรัฐ ฟาจินกลับหันมาตั้งคำถามที่ดูเหมือนกับจะตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิง จิตสำนึกคืออะไร ความจริงคืออะไร แล้วทำไมเราถึงเชื่อว่าเรามีตัวตน ในปี 2011 เขาถึงขั้นก่อตั้งมูลนิธิเพื่อสนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับจิตสำนึก เขาเชื่อว่าการทำความเข้าใจจิตมนุษย์อย่างถ่องแท้ อาจจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่กว่าการประดิษฐ์ไมโครโปรเซสเซอร์เสียอีก ท่านผู้ชมคิดว่าแปลกไหมครับ คนที่สร้างชิปที่เป็นหัวใจของโลกดิจิทัล กลับมาสนใจเรื่องของจิตใจ แต่เดี๋ยวครับ เรื่องนี้อาจจะไม่แปลกอย่างที่คิด ฟาจินได้พัฒนาทฤษฎีใหม่ ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์อื่น ๆ ที่เสนอมุมมองที่อาจจะทำให้หลายท่านตกใจ เขามีมุมมองว่าจิตสำนึกไม่ใช่ผลพลอยได้จากการทำงานของสมอง ผมขออธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ นะครับ ปกติเราจะเชื่อว่าสมองสร้างความคิด สร้างจิตใจ เหมือนกับที่ตับสร้างน้ำดี ไตสร้างปัสสาวะใช่ไหมครับ แต่ฟาจินบอกว่าไม่ใช่ จิตสำนึกไม่ได้เกิดจากสมอง แต่จิตสำนึกต่างหากที่ใช้สมองเป็นเครื่องมือ เปรียบง่ายๆก็คือ สมองเป็นเหมือนกับคอมพิวเตอร์ แต่จิตสำนึกเป็นเหมือนกับผู้ใช้คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ไม่ได้สร้างผู้ใช้ แต่ผู้ใช้ต่างหากที่เลือกใช้คอมพิวเตอร์ ฟาจินเสนอว่าโลกทางกายภาพที่เราเห็นที่เราจับต้องได้ เป็นเพียงภาพฉายของความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งดำรงอยู่ในมิติของจิตสำนึก ร่างกายและสมองเป็นเพียงเครื่องมือที่จิตสำนึกใช้ในการรับรู้โลก และเรียนรู้เกี่ยวกับตัวมันเอง มุมมองนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันสอดคล้องกับประสบการณ์ของเขาในฐานะของผู้ออกแบบชิป ลองคิดดูนะครับ เมื่อเรามองชิปจากภายนอก เราเห็นอะไร แค่แผ่นซิลิคอนเล็กๆ สีดำๆ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย แต่ถ้าเราเข้าใจการทำงานภายใน เราจะพบว่ามีโลกที่ซับซ้อนอย่างมหาศาลอยู่ข้างใน มีข้อมูลดิจิทัล นับล้านล้านบิตกำลังประมวลผลอย่างรวดเร็ว สร้างภาพ สร้างเสียง สร้างประสบการณ์ทั้งหมดที่เราเห็นได้บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ฟาจินบอกว่า โลกที่เราอยู่ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราเห็นเป็นแค่พื้นผิว ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น อยู่ในโลกของจิตสำนึก ในโลกของข้อมูล และการประมวลผลทางจิต ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้ หรือจับต้องได้จากโลกภายนอก และนี่ก็คือจุดที่น่าทึ่งครับ สิ่งที่ฟาจินค้นพบด้วยวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ มีความคล้ายคลึงอย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เมื่อ 2,500 ปีก่อน ในพระพุทธศาสนามีหลักการเรื่องขันธ์ห้าที่อธิบายองค์ประกอบของชีวิต ผมขออธิบายอย่างง่ายๆนะครับ รูปคือร่างกาย วัตถุสิ่งที่จับต้องได้ เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ หรือเฉยๆ สัญญาคือความจำหรือการหมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่ง หรือจินตนาการ ส่วนวิญญาณคือการรับรู้ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่ามีเพียงแค่รูปเท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอก ส่วนอีก4ขันธ์ล้วนเป็นเรื่องของจิตใจทั้งสิ้น นั่นหมายความว่าพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับโลกภายในมากกว่าโลกภายนอกถึง4เท่า ท่านทั้งหลายคงเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ มโนปุพพังคมาธรรมโนเศรษฐามโนมยา ซึ่งแปลว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ ทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ วันหนึ่งท่านตื่นขึ้นมาอารมณ์ดี ท้องฟ้าก็ดูสดใส คนรอบข้างก็ดูน่ารัก การจราจรติดก็ไม่หงุดหงิด แต่วันที่ท่านตื่นขึ้นมาอารมณ์เสีย ทุกอย่างกลับดูน่ารำคาญไปหมด โลกภายนอกเหมือนเดิม แต่การรับรู้ของเราต่างกัน เพราะจิตใจต่างกัน นี่ตรงกับสิ่งที่ฟาจินเสนอว่าจิตสำนึกเป็นตัวกำหนด และสร้างสรรค์ประสบการณ์ความเป็นจริงของเรา การเปรียบเทียบกับชิป ก็ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เหมือนกับชิปคอมพิวเตอร์ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเกิดขึ้นในระดับของข้อมูลและซอฟต์แวร์ภายใน ท่านไม่ต้องเปลี่ยนตัวชิป แค่เปลี่ยนโปรแกรม ประสบการณ์ที่ได้ก็เปลี่ยนไปทั้งหมด ในทำนองเดียวกัน พุทธศาสนาสอนว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นที่จิตใจ ไม่ใช่การพยายามเปลี่ยนแปลงโลกภายนอก ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า คนรวยบางท่านก็ยังทุกข์ คนสวยบางท่านก็ยังเศร้า คนที่มีทุกอย่างบางท่านก็ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย นั่นเพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีหรือการเป็น แต่อยู่ที่สภาพจิตใจของเรา เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาก็คือนิพพาน ซึ่งหมายถึงการดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง แต่ที่สำคัญครับ นิพพานไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สวรรค์ที่อยู่บนฟ้า และไม่ใช่อะไรที่เราต้องตายแล้วไปหา แต่นิพพานเป็นสภาวะของจิตใจที่ชำระกิเลสทั้งปวงจนหมดสิ้น เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในใจของเราทั้งหมดทั้งสิ้น ผมขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ กิเลสก็คือไฟ ไฟโลภ ไฟโกรธ ไฟหลง ที่เผาผลาญจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลา เหมือนคอมพิวเตอร์ที่ติดไวรัส ทำงานช้า ร้อน ค้าง การดับกิเลสก็เหมือนการกำจัดไวรัส ทำให้ระบบกลับมาทำงานได้อย่างราบรื่น เย็นสบาย เมื่อไฟเหล่านี้ดับลง ความทุกข์ก็ดับตาม นี่เป็นกระบวนการชำระจิตใจภายในตนเองอย่างแท้จริง ไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมภายนอก ฟาจินเองก็เน้นเช่นกันว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงต้องเกิดจากภายในจิตสำนึก เขากล่าวไว้ว่าถ้าเราอยากเปลี่ยนความเป็นจริงที่เราประสบ เราต้องเปลี่ยนที่จิตสำนึก ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนแปลงวัตถุภายนอก เพราะโลกภายนอกที่เราเห็นเป็นเสมือนภาพสะท้อนจากภายใน มุมมองนี้มีนัยสำคัญมากต่อวิธีที่เรามองชีวิตนะครับ แทนที่จะวิ่งไล่ตามความสุขจากสิ่งภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเงิน ชื่อเสียง ตำแหน่ง หรือแม้แต่ความรักจากคนอื่น ทั้งฟาจินและพระพุทธศาสนาชี้ให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนต้องค้นหาจากภายใน ต้องเกิดจากการทำความเข้าใจและพัฒนาจิตใจของเราเอง ท่านผู้ชมครับ ผมว่าไม่แปลกเลยที่คนที่ไปสุดๆทางสายวิทยาศาสตร์แล้ว มักจะกลับมาค้นพบความจริงที่คล้ายกับธรรมะ อาจจะเป็นเพราะว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่ว่าเราจะเดินทางไปหามันด้วยวิธีใด ด้วยวิทยาศาสตร์ หรือด้วยการปฏิบัติธรรม สุดท้ายมันก็จะไปเจอกันที่จุดเดียวกัน และผมคิดว่านี่เป็นข้อดีสำหรับคนในยุคของเรา ที่บางครั้งเมื่อได้ฟังมุมมองจากนักวิทยาศาสตร์อย่างฟาจินแล้ว อาจจะช่วยให้เราเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้นจากอีกมุมมองหนึ่ง การที่ฟาจิน บิดาของชิป ผู้สร้างเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลก กลับมาให้ความสำคัญกับการศึกษาจิตใจ แสดงให้เห็นว่าเขาตระหนักถึงข้อจำกัดของการพัฒนาเฉพาะโลกวัตถุ เทคโนโลยีอาจทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น แต่ไม่สามารถแก้ปัญหาพื้นฐานของมนุษย์ในเรื่องของความทุกข์และการแสวงหาความหมายของชีวิตได้ ต้องขอบคุณฟาจินและนักวิทยาศาสตร์อีกหลายท่านที่กำลังสร้างสะพานเชื่อมระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กับภูมิปัญญาโบราณ เพื่อให้เราเข้าใจธรรมชาติของจิตและความจริงได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งอาจจะนำไปสู่การพัฒนาที่สมดุลระหว่างโลกภายนอกและโลกภายใน ของมนุษยชาติในอนาคต ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ